สวัสดีครับพี่น้องพ่อสมชายคุณศรีนะครับ ชาแนลนะครับ มาดูมาไต่หอยครับพี่น้อง นะครับมาไต่หอยนะครับเออ หากินแบบบ้านๆครับ อยู่ว่านอกคอกนาครับ ไม่มีเงินก็อยู่ชีวิตอยู่ได้นะครับ หากินตามห้วยหนองคลองบึงนะครับ วิถีชีวิตแบบบ้านๆนะครับแบบบ้าน <coughs> พ่อสมชายคุณสีชาแนลนะครับ พี่น้อง ชอบกดไลค์ใช่ก็กดแชร์ถ้าติด ถูกใจแน่ๆก็กดแชร์ไปเลยครับพี่น้อง หอยนะครับโชว์หน่อยครับหอย โอ้ยกำลังอยู่ในแม่นเงินบันสองมานี่ด้วยนี่ สองมานี่ด้วยนี่ นั่นแม่นบ่ แม่นตัวนั้น นั่นนั่นนั่นเออเห็นบ่ หอยครับหอยเชอรี่ครับมาเก็บหอยเชอรี่นะครับ
ตาดีแท้
ครับชาวหอยเชอรี่นะครับ สดๆจากห้วยลึกนะครับ
บัวมันบ่น่ะ
เออบัวบัวแบะ
บัว บัวยังคือหน่อยแท้
เออเนี่ยบัวนี่แหละเขามาปลูกแล้วมันเอาเลยไปปลูกเลยจก
แม่นอยู่บ่
โอ้ยเขาจกพุ่นตัวลงไปหักมันเงาเงามันนี่นะจกเงามันจะดึงให้มันขาดหมดแล้วเนาะ
หาเอาไหม หาปลาแล้ว โชว์ฝีมือ ระดับเทพ
ไปยัง กึบเรียบร้อย ไปยังท่าน ดูนะครับปลานะครับ ไม่มีสุ่มดักปลาใช้หวดครับหวดหุงหนึ่งเก้าครับ หวดหนึ่งเขาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อ เรียบร้อยปลาอะไรครับ
ปากกา
ปากกาครับโอเคฝีมือนะครับ ใช้หวด <laughs> หวดเก่าๆมาแทน แทนแทนสุ่มนะครับ ฝีมือครับขอให้ไม่
ที่บ่เต้นออกบ่วะ
ฝีมือล้วนมาเต้นออกแล้ว มันเลิกอยู่ โอ้เดี๋ยวครับเครื่องมือหากินนะครับ สามารถแทนหวดเก่าๆ สามารถแทนสุ่มได้นะครับ ครับตามไปครับเรามีชุดกันน้ำครับ โอ้พักนั่นตัวไหน พักยังก็ฮะ เพิ่นพักอย่างว่า
ไอ้เข็งใหญ่
ปลาเข็งใหญ่เปล่าดูดูดู ปลาเข็งใหญ่ปลาหมอครับ
ไม่ทันมัน
มาทันมันน้ำลึก
เพราะว่าอันนี้มัน
เออมันมันไกลเลยเด้
น้ำ
น้ำท่วม
มันตั้นน้ำ
เออน้ำท่วมไปเด้
มันตุ่มเหมือนบ่ตัน
อืม มันห่างเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไปบ้านไปหาเบิ่งห้องผู้ใดมี มาเขาบอกว่าเขาปรากฏเห็นอยู่นะ
ถ้าไม่ใช่เฮ็ดเอาเจ้าหล่น
ไม่ไฟเฮาก็มีเนาะไม่ไรก็แห้งตะเหนียวเด้อ
ถ้าจวดจวด ตัดไม่ไล่ก็อยู่อยู่กัน
โอ้ยไปนำมาได้เลยเรื่องนี้ นั่นแหละครับพี่น้อง เออสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับ ชอบกดไลค์ให้กดแชร์ถูกใจแน่ๆกดติดตามไปเลยนะครับ พ่อสมชายคุณสีชาแนลนะครับ วิถีชีวิตแบบบ้านๆหากินตามห้วยหนองคลองบึงนะครับ อย่าลืมนะครับพ่อสมชายคุณสีชาแนลนะครับเพื่อนๆชาวยูทูบอยู่ดีมีสุขนะครับ ร่างกายแข็งแรงนะครับพบกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ